สวัสดีครับพบกันอีกแล้วแล้วช่องทำมาหาแดก <laughs> เออวันนี้วางป่าสองทีได้ประมาณสี่ร้อยหกสิบกว่าถ่าย อ่า ได้กินแล้ววันนี้อ่า ถือว่าปลาดีวันนี้ปลาดีได้ทุกวงเลย วงละสองร้อยสองร้อย อ่า เราทำมาหากินทำมาหาแดกนะเออถ้าทำแล้วทำไม่ได้แดกก็ไม่รู้ทำทำอะไร เออเนี่ยปลานี่เราได้แล้วก็ เนี่ยในเกาะยาบ้านเราเนี่ยอืม ก็ผลิตปลาอย่างนี้สิ่งเดียวอาชีพบ้านเราที่ในเกาะก็อาชีพปลามง อ่าทำอวนชิงช่างอวนกระตามั่งทำอวนปูอวนลากอวนอะไรมั่งเออ อ่าใส่ลอกใส่หมึกอวนหมึกอวนปลาเราทำกันเอออาชีพในเกาะของเรา เออแต่ว่าเราไม่ขี้ขานไม่ขี้เกียจนี่ก็ได้แดกเออหาอะไรก็ได้แดกหมดในนเกาะละบ้านเราของกินของอยาก เออไม่อดไม่อยากปูปลานาน้ำแต่เราได้เบ็ดสักคัน ได้ลอกสักอันหรือว่าได้รอบสักอันได้ตาข่ายสักอันแล้วก็เดินลงมาสาหาดเราวางได้กินปลากัน เออแล้วทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างปลาที่ติดขึ้นมา อยู่ในเกาะเราอุดมสมบูรณ์เกาะยาวบ้านเรา การทำมาหากินคมธนาคมก็ดีโรงหลอกโรงแรมเราก็มีเนี่ยอาชีพบ้านๆของเราเนี่ยเราจะได้แต่งได้ทำกัน ปลากระตาปลาชิงช่างของเราได้กินได้อยาก ทำมาหากินนะ คนเราถ้าไม่งอมืองอเท้าถ้าไม่เกียจคร้านได้แดกแน่ ถ้าคนไหนที่ไม่ได้ทำงานนึกว่าอดคนนั้นที่ว่าขี้เกียจแล้วไม่ได้แดก บนทิ้งเดียวอิจฉาเพื่อน ว่าเพื่อนอย่างโง่อิจฉาเพื่อนอย่างนี้ว่ามันมีอยู่มีกินแต่ตัวเองไม่ทำงอมืองอเท้านอนอยู่ใครจะไปให้กินอ่ะ ถ้าเราลุกขึ้นทำปลูกผักปลูกอะไรทำมาหากินมันไม่อดไม่อยากได้แดกแน่ <laughs> เออคนเราชีวิตนะ เออ ต้องดิ้นรนต้องต่อสู้เออถ้าเราไม่ดิ้นรนไม่ต่อสู้ไม่วิ่งไม่หามันก็ไม่ได้แดก <laughs> นี่นี่เราก็ออกมาจับปลากระตาทุกวัน วันไหนได้ก็ได้วันไหนไม่ได้ก็ไม่ได้นี่วันนี้ได้มากเลยนะวันนี้ได้มากเลยวันนี้ลูกน้องก็ตกนี่เราไปแล้วก็ส่งนู้นแหละแถวแถวหลายประเทศ ปีหนึ่งหลายร้อยล้านบาทที่เราส่งปลาไป ทำมาหากินทำมาหาแดกนะ อ่าถ้าเราทำก็ได้แดกถ้าเราไม่ได้ทำก็ไม่ได้แดก ก็ขอสวัสดีในเพียงเท่านี้นะครับถ้าติดใจก็กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีนะครับ